สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมมีหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมมาฝากทุกคนกันนะครับ เข้าใกล้วันแม่นี้แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ไปที่เว็บไซต์เรารักแม่ .com นะครับไปที่เมนูดอกไม้ในพระนามาภิไธย capture ดอกไม้ 1 ภาพนะครับที่คุณเนี่ยอยากจะมอบให้กับคุณแม่ของคุณนะครับ capture หรือ save มาแล้วนะครับก็ไปที่ Facebook Page ศิลปะดนตรี กวี วัฒนธรรมไทยนะครับนำภาพที่คุณ save ไว้นะครับ แล้วก็นำไปคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์กิจกรรมดอกไม้ของแม่ แล้วก็อย่าลืมนะครับบรรยายความรู้สึกที่คุณมีต่อคุณแม่ของคุณนะครับ และที่สำคัญเลย อย่าลืมติด #เรารักแม่ แล้วก็ #ดอกไม้ของแม่นะครับ สุดท้ายอย่าลืมแชร์กิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมหมดเขตวันที่ 20 กรกฎาคม แล้วก็จะประกาศผลวันที่ 5 สิงหาคมครับ สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษานะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ไปที่ Facebook Page ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับยังไงก็อยากเชิญชวนนะครับ สมัครกันเข้ามาเยอะๆครับ